สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ วันนี้เราจะมาทำน้ำอัญชันมะนาวนะ น้ำอัญชันมะนาววุ้นมะพร้าวนี่คืออัญชันมะนาววุ้นมะพร้าวนะ จะเป็นสีม่วงๆนะคะอัญชันมะนาววุ้นมะพร้าวนะ ส่วนอัญชัน อัญชันนะคะวุ้นมะพร้าวนะคะกลิ่นใบเตยด้วยนะคะก็จะเป็นสีออกฟ้าๆแบบนี้นะ สีฟ้าๆแบบนี้โอเคเดี๋ยวให้ดูสี นี่สีจะเป็นฟ้าๆอย่างนี้นะคะ ถ้าใส่มะนาวแล้วจะเป็นสีม่วงแบบนี้สวยงามมากนะโอเค ไปทำกันเลยค่ะง่ายๆนะ สไตล์บ้านสวนนะจ๊ะไปค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจกันด้วยนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำอัญชัน อัญชันมะนาวนะคะแล้วก็มี วุ้นมะพร้าวนะแล้วก็มีกลิ่นใบเตยด้วยนะนี่จะมีอัญชันที่แบบว่า สดสด สดสดเหี่ยวๆนะคะที่ติดอยู่กับนี่เลยนะ เออไม่ต้องไปอบแห้งไม่ต้องอะไรเลยนะ นี่ข้าวแห้งติดอย่างนี้เลยนะ เนี่ยข้าวแห้งติดอยู่ที่ต้นเต็มเลย นะใบสดก็มีดอกสดก็มีอ่ะใส่ดอกสดด้วย ใส่ดอกสดด้วยนะ นี่ เก็บเหี่ยวๆสดๆจากต้นเลย โอเคเดี๋ยวแตมขอเวลาเก็บแป๊บหนึ่ง เนี่ย นี่ตรงนี้ยิ่งเต็มเลย อ่ะได้วางไว้นี่ก่อน อัญชันอัญชัน เยอะเลยนี่ต้องมีเครือนี้ด้วย มีดอกขจรด้วยนะก็จะพันกันอยู่แถวๆเนี้ย เต็มไปหมดเลยโอเคเดี๋ยวแต้มขอเวลาเก็บแป๊บหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวไปล้างแล้วเดี๋ยวไปต้มกันเลยจ้า โอเคค่ะพี่น้องสำหรับน้ำห้าลิตรนะตะกร้านี้ก็น่าจะโอเคเนาะ ดีงามโอเคไปล้างกันเลย โอเคค่ะพี่ๆน้องๆแต้มใส่ในถุงกาแฟนะ แล้วก็ใส่ใบเตยนะต้องการกลิ่นด้วยเนาะเดี๋ยวเราจะทำเราจะมีวุ้นเอ่อวุ้นมะพร้าวเนาะมาด้วยนี่วันนี้คือแบบครบรสมาก นี่นะจะได้เป็นสีแบบฟ้าๆแบบนี้ก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เขาจะยังไม่ม่วงนะเพราะเรายังไม่ได้ใส่มะนาวนะจ๊ะ นี่ทำแบบนี้ อันนี้คือจะได้อัญชันแบบเข้มข้นนะคะ คืออัญชันแบบแบบเข้มข้นเนี่ยเป็นหัวอัญชันแล้วเนี่ย พี่น้องจะไปใส่น้ำผึ้งก็ได้นะหรือว่าพี่น้องจะไปใส่กับขิงก็ได้นะเป็นอัญชันขิงก็ได้นะสูตรอัญชันขิงก็มีนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเออเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องเอาไปปรับใช้ได้เลยนะคะเอาไปปรับใช้ได้เลย ที่เราจะได้คือน้ำข้างนอกจะเห็นว่าเป็นสีฟ้านะ นี่น้ำนี่จะเป็นสีฟ้าสวยงามมากนะคะ โอเคต้มไปสักห้านาทีสิบนาทีให้สีอัญชันเขาซีดๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราคือถ้าใส่ถุงกาแฟแบบนี้ง่ายพี่น้อง มันไม่ต้องมาคอยกรองกากหรืออะไรเงี้ยนะคะใช้แบบถุงกาแฟแบบนี้ง่ายๆ อืม อัญชันมะนาว อัญชันขิง นะ อัญชันใบเตยได้หมดนะ แต่วันนี้นะเฌอแตมจะทำเป็นอัญชันแล้วก็ มะนาวนะ แล้วก็จะใส่เป็น วุ้นมะพร้าวไปหน่อยหนึ่งนะ แล้วก็มีกลิ่นใบเตยด้วย โอ้โห ครบรสมากๆนะพี่น้อง โอเค แตมจะปิดฝาแล้วก็ต้มให้เขาหอมๆอยู่ตรงนี้ก่อนนะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวระหว่างนี้เฌอแตมจะไปหั่นมะนาว บีบมะนาวรอ แต่จะไม่ได้ถ่ายพี่น้องดูนะ เดี๋ยวไว้มาตอนผสมทีเดียวนะจ๊ะ โอเคค่ะพี่น้องนะ ห้านาทีสิบนาทีผ่านไปแล้ว เดือดดีแล้วนะ แตมเบาไฟนิดนึง เบาไฟนิดนึงนะ ก็ อันนี้เหลืออยู่ดอกหนึ่งเสียดาย ใส่เข้าไปหน่อย โอเคนี่ เนี่ยจะเห็นว่าดอกมันจะซีดลงเห็นไหม ดอกเขาจะซีดๆลงนะเห็นไหม ดอกซีดลงแล้ว สีฟ้าสวยงามมากแล้วนะ อันนี้แตมใส่เป็นเข้มข้นมากๆเลยนะ เพราะเรามีอัญชันของเราเองเนาะ ไม่ได้ซื้อนะ โอเค แล้วก็กลิ่นหอมของใบเตยด้วยนะคะ อัญชันมะนาวใบเตยวุ้นมะพร้าว ว้าว ดีงามมากค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำตาล ปรุงน้ำตาลได้เลย แล้วเดี๋ยวก็ใส่มะนาวได้เลย แล้วก็พร้อมกรอกใส่ขวดแบ่งปันแจกจ่าย แล้วก็เอาไว้ทานเองด้วย ช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่เราต้องทานสมุนไพรกันแบ่ง ก็หมายความว่าอาหารนะ ก็ต้องเป็นสมุนไพร เครื่องดื่ม สมุนไพร แต่เครื่องดื่มหลักๆก็ต้องเป็นน้ำเปล่านั่นแหละพี่น้อง แต่ถ้าเป็นสมุนไพรพี่น้องก็ต้องสลับสูตรนะ อย่าชานแต่แต่อย่าดื่มแต่ขิงขิงขิงกระชายกระชายกระชายอย่างเดียวไม่ได้นะ อูหนีปีฝ่านนะคะ อะไรที่เกินพอดีมันก็จะไม่พอดีนะ กระชายก็วันสองวันเหมือนเรากินแกงขนมจีนน่ะ กระชายน่ะ น้ำยาขนมจีนเราคงไม่กินกันทุกวันหรอกจริงไหม อ่า แล้วก็ทุกอย่างต้องร้อนนะ สมุนไพรส่วนใหญ่ก็จะต้มร้อนนะ ต้มให้ร้อนนะ แล้วก็ผสมผสาน หลายๆสมุนไพรผสมผสานกันไป โอเค สีสวยให้พี่น้องดูสีก่อน ตอนนี้ยังเป็นสีฟ้ายังไม่ม่วงนะคะ โอเค สวยงามมาก สีสันสดใสงาม สวยงามแล้วก็ได้คุณค่า ทางสมุนไพรด้วยนะ โอเคค่ะ โอเค จะตามเอาถุงอัญชันออกแล้วนะ อันนี้แล้วแต่พี่น้องจะปรุงนะ ความหวานนะ ความหวานแล้วแต่พี่น้องจะปรุงนะ จะหวานมากหวานน้อยแล้วแต่นะ ก็เติมเติมจนกว่าจะพออกพอใจกันนะ แล้วก็ เติมมะนาวลงไป แต่นี่แตงก็อยากทำเป็นสีอัญชันอย่างเดียวด้วยนะ โอเค สีก็จะออกฟ้า นะ คนให้น้ำตาลละลายก่อนแล้วถึงค่อยเติมมะนาว น้ำตาลละลายหมดแล้ว เมื่อกี้อาจารย์จะใส่ก่อนหน้าที่จะใส่พี่น้องดูด้วยนะ พี่น้องก็ปรุงเลยแต่ขออนุญาตปรุงรสชาติของตัวเองก่อนนะแป๊บนึงนะ พี่น้องก็ปรุงตามที่ตัวเองชอบได้เลย ค่ะนี่ก็คือมะนาวแต่มันก็บีบธรรมดานี่แหละนะก็ไม่ได้ใช้เครื่องอะไรนะใช้มือนี่แหละบีบ เทใส่เข้าไปเลยนะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนจากสีฟ้า เปลี่ยนจากสีฟ้าเป็นสีม่วงนะ นี่ พอเราใส่นี่เห็นไหม เปลี่ยนสีเลย ภาพสีสวยมาก นะ เปลี่ยนจากน้ำ สีฟ้าเป็นสีม่วงนะเดี๋ยวอาจารย์จะทำเดี๋ยวอาจารย์จะทำสองสีนะฮะ ก็คือว่า จะเป็นแบบไม่ใส่มะนาวด้วยจะได้มีสีฟ้าสวยๆเป็นสองสี นี่ก็ปรุงอันนี้ก็ชิมนะพี่น้องก็ชิมนะชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยนะแต่ต้องเผื่อวุ้นมะพร้าวนะวุ้นมะพร้าวก็หวานด้วยนะ โอเคอันนี้เราได้ น้ำสวยๆสีม่วงกันแล้วจ้าโอเคเดี๋ยวรอให้เย็นแล้วเดี๋ยวเราค่อยมา เอ่อ เอ่อมากรอกใส่ขวดกันเนาะ จะเสิร์ฟแบบร้อนๆก็ได้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า ระหว่างที่รอ น้ำอัญชันเนาะ อุ่นเย็นลงแล้วก็มากรอก กรอกวุ้นใส่ขวดนะ แล้วพอ เอ่อน้ำอัญชันเย็นลงแล้วเราก็มากรอกใส่ขวดไว้เลยแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้นะ โอเคค่ะพี่น้องที่เราต้องจบคลิปตอนนี้ก่อนนะเพราะว่าฝนมาแรงมาก <laughs> ฝนมาแรงมากก็กรอกนะแจมก็กรอกนะค่อยๆกรอกใส่ขวดนะคะสีม่วงก็จะเป็นมะนาวเนาะอัญชันมะนาวนะ สีฟ้านะก็จะเป็น อัญชันนะคะธรรมดาเป็นน้ำน้ำอันอัญชัน วุ้นมะพร้าวอันนี้ก็ใส่วุ้นมะพร้าวด้วยนะโอเคไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แตมด้วยนะ ทำคลิปอร่อยอร่อยหวานหวานหอมหอมนะ มาฝากทุกคนนะคะไปก่อนนะสวัสดีสวัสดีค่ะ
เฌอแตม Channel ค่ะ ฝากกดไลค์นะ กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเฌอแตมและก็แอดมินด้วยนะคะ บ้านสวนระดาเทพค่ะ